น้องเม่นเป็นนามสมมุติอายุ ยี่สิบเก้า เขาเป็นออทิสติกคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศก็เลยเอาน้องคนนี้เนี่ยนะครับไปฝากไว้ที่ศูนย์แห่งหนึ่งตามคำร้องขอของตัวน้องเองเพราะน้องเนี่ยอยากจะเข้าสู่สังคมและทำอะไรด้วยตัวเองได้น้องเขาอยู่ที่แห่งนี้แล้วถูกทารุณกรรมครับขอโทษนะครับลักษณะพิเศษของน้องเนี่ยเป็นแบบไหนฮะ
คือน้องจะไม่นิ่งนะคะจริงๆน้องรู้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าที่เอามาโรงเรียนเนี่ยคืออยากรู้ว่าน้องถนัดด้านไหนลูกอยากเรียน
ลูกอยากเรียนเพราะลูกอยากเข้าสู่สังคม
ใช่คุณแม่อยากให้น้องอยู่ด้วยตัวตัวเองได้คือทำกับข้าวได้
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
คุณแม่ถึงตัดสินใจเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้แล้วเขาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายของน้องเนี่ยเดือนละสามหมื่นห้านะคะ
สามหมื่นห้า
ค่ะแล้วเวลาคุณครูพาไปทานข้าวข้างนอกคุณแม่ก็ต้องจ่ายเพิ่มซื้อเสื้อผ้าคุณแม่ต้องจ่ายเพิ่มหรือเที่ยวท่องเที่ยวอะไรคุณแม่ต้องจ่ายเพิ่มเราก็โอเค
ตอนแรกดูมันก็โอเคเนี่ยไม่มีอะไรถูกไหม
เดือนสองเดือนก็โอเคแต่ว่าคุณแม่ไม่สามารถโทรคุยกับลูกได้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งโทรนะช่วงในสองเดือนนี้เราก็คิดว่าวิธีของคุณครูเขาใช่ไหมคะ
อืม
เพราะคิดว่าเขาเป็นครูสอนออสเตติกจริงๆนะคะ
อืม
เราก็เราก็
เป็นครูสอนออทิสติกจริงๆเราคิดอย่างนั้นอ่า
ใช่เราในความเชื่อของของของคุณแม่นะคะ
ครับ
โอเคไม่โทรแต่ว่าเราก็ขอบอกว่าขอส่งคลิปให้คุณแม่ดูได้ไหมเดือนแรกก็มีการสอนนู่นสอนนี่นะเราก็โอเคเราก็โอเค
เราก็จะเห็นคลิป
ใช่เห็นคลิป
ว่าเขาสอนแบบนี้ลูกเราอย่างนั้นอย่างนี้อ่าโอเคเดือนที่สองเป็นยังไง
ก็เหมือนเดิมส่งคลิปแต่มาเดือนที่สามเราอยากคุยกับลูกนะคะขอคุยกับลูกได้ไหมเขาก็บอกเดี๋ยวก่อนแล้วก็ขอส่งคลิปน้องมาน้องมีบาดแผลที่ตานะคะก็บอกโดนก๊อกน้ำคุณแม่ก็ถามว่าก๊อกแบบไหนอ่ะเขาบอกน้องไปซักผ้าแล้วเงยขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะคุณแม่ก็แบบ เราก็ยังเชื่อใจเขาอยู่รอสักพักหนึ่งนะ
อืม อือฮึ
รอสักพักหนึ่งมันมันไม่ใช่แล้วคือเดี๋ยวก็มีบาดแผลตรงนี้บ้างบาดแผลที่แขนนะคะแล้วก็ไม่ได้แล้วต้องให้น้องลงไป
ไปถึงแล้วทีนี้เขาไม่ให้หนูเข้าเขากลัวติดเชื้อโควิดนะคะแล้วพอน้องลงมาไม่ให้คุยใกล้ตัวค่ะให้ยืนอยู่รั้วบ้านเราก็มองไม่เห็นชัดเราก็ถามว่าเป็นไงน้องก็ร้องไห้ค่ะแล้วก็เป็นไรสบายดีไหมเขาก็ไม่พูดอะไรแต่ว่ามีคนนั่งอยู่ข้างเขาแล้วก็มีอีกคนนึงเดินอยู่ข้างหลังแล้วทางนี้ขอว่าขอให้เข้าไปคุยกับหลานได้ไหมอยากเห็นว่าหลานเป็นไงบ้างแต่เขาบอกว่าไม่ได้ตรงนี้มีกฎแล้วคุณมาก็ไม่ได้นัดหมายเขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ
อืม อืม คุณแม่ทนไม่ไหวนะฮะบินกลับมาเมืองไทยขอลูกกลับคืนมาเชื่อไหมครับตอนแรกเขาบอกยังคืนไม่ได้ต้องรอก่อนเพราะจะพาไปทัศนศึกษาสุดท้ายแม่ให้คนไปดูครับไม่ได้จัดจริงๆนะฮะจนกระทั่งนำมาซึ่งแม่เองพาน้องออกมาแล้วน้องบอกเลยบอกว่าผมถูกกระทำโดนสากกะเบือตีมือนะฮะ
ค่ะโดนไม้เรียวตีขาด้วยพอเปิดขาออกมาก็เห็นขาเขาบวมค่ะนั่งไปอีกสักพักหนึ่งแกก็นั่งเงียบก็ผวานะคะแกก็กอดแขนอย่างแน่นแกก็บอกว่าโดนกำปั้นชกตาด้วย
ที่บอกโดนก๊อกน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
คือคุณแม่ตัดสินใจว่าพาน้องไปรักษาสุขภาพจิตใจคือคือน้องหวาดผวา
ครับ เข้าใจครับ
นะคะเราก็อยากให้น้องนิ่งแล้วน้องจะได้เราจะได้ถามว่าโดนอะไรบ้างนะคะเด็กออสเตติกมันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม อืมคือลูกชายไปอยู่โรงพยาบาลยี่สิบเอ็ดวันนะฮะสาเหตุเพราะว่าหมอเนี่ยบอกว่า ต้องดูอาการคือง่ายๆคุณผู้ชมครับคือไอ้ศูนย์แห่งเนี้ยมันไม่ให้น้องคนนี้กินยาหมอเลยบอกว่าตอนนี้น้องคนนี้มีอาการหนักกว่าเดิมมีการหวาดผวามีอาการกลัวนะฮะแล้วมีพฤติกรรมรุนแรงแล้วที่สำคัญขาดยามานาน
แล้วจมูกก็ยุบนะคะผิดรูป
เขาบอกน้อยโดนอะไรมา
กำปั้นค่ะ
เขาไปทำอะไรก็ถึงต้องทำขนาดทำกันขนาดนั้นเพราะอะไร
คุณแม่ก็ไม่เข้าใจนะคะคุณแม่พยายามไลน์ไปถามคุณครูคุณครูเขาไม่ตอบไม่ติดต่อเราเลยอ่ะ
อันนี้คือเอ็กซเรย์จมูกยุบลงไปเลยนะฮะแล้วก็มีเอ็กซเรย์ขา
ขาแบบว่ามันนานแล้วมันเชื่อมต่อกันแล้ว
เชื่อมต่อคุณหมอ
ขาหักผิดรูปกระดูกเชื่อมต่อกันเอง
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ไปเข้าเฝือก
โดน
ไปเช็ค
ไฟแช็กค่ะ
โดนไฟแช็กอันนี้เอาไฟแช็กลนเขาเหรอแล้วที่มันเลวร้ายกว่านั้นนะฮะน้องถูกให้กินข้าวผสมกับตัวเครื่องปรุงรสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คุณเห็นภาพอยู่เนี่ยนะฮะนี่น้องกินที่บ้านแม่ก็เลยไปถามบอกว่าทำไมหนูกินข้าวอย่างนี้ลูกลูกตอบว่าไงฮะ
ค่ะ เคยกินที่โรงเรียนเขาก็บอกว่าเขาอยากกินเผ็ดแล้ววันหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่าเขาเคยกินพริกแล้วพริกหล่นลงพื้นแล้วครูก็คว้าเอาพริกบนพื้นน่ะยัดใส่ปากเขา
แล้วก็ขาดสารอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่น้องขาดสาร
ขาดสารอาหาร
ขาดสารอาหารด้วย
โอ้โหนี่คือภาพอะไรครับแม่นะครับ
โดนมีดปอกผลไม้ค่ะแทง
โดนมีดปลอกผลไม้แทงเด็กแทงตัวเองหรือยังไงฮะ
ครูค่ะ
ครูแทงนะครับ
ถามหลานนะคะ
อืม
ทำไมเขาแทงหลานล่ะเขาบอกว่าดื้อก็เลยถามว่าตอนที่โดนแทงแล้วเราทำยังไงเขาก็บอกว่าเขาเข้าไปห้องน้ำเลือดไหลออกเขาทำแผลเองแล้วไม่มีใครเอายาให้เหรอเขาบอกว่าครูเอาให้
แต่ให้เด็กทำเอง
ค่ะ
ใช่
โอ้โห
อืม
ผมเชื่อคำพูดของน้องที่เป็นออทิสติกนะคนออทิสติกเนี่ยผมสัมผัสมาเยอะหลายคนน้องแต่ละคนเนี่ยเป็นคนที่พูดพูดจริงพูดตรงพูดแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมแต่เขาจะมีความพิเศษของเขา
จะจดเขาจะจำด้วย
ใช่เขาจำ
อ่าเขาจะ
ค่ะเขาจำ
จำ
จำเด็กเขาจะจำได้แม่นในแต่ละคนเนี่ย
แล้วเขาไม่โกหกเขาจะพูดตรงตรงไป
ใช่เขาไม่เคยโกหกเลย
อ่าโอ้พี่ปิ๊กนี่พี่ปิ๊กต้องเอาให้สุดนะ
ตรงมา ค่ะประสานกับท่านผู้กำกับวันนี้ก็โทรหาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่ารองผู้ว่าจังหวัดทุกหน่วยงานต้องเข้ามารับผิดชอบ
ผมถามนิดนึงพี่ปิ๊กไอ้ศูนย์แห่งเนี้ยเราเรียกว่าศูนย์ก่อนได้ไหม
ค่ะ จริงๆมัน มันเป็นศูนย์เถื่อนนะมากกว่า
เป็นศูนย์เถื่อนนะฮะ
ก็ทางพมจ.ตรวจสอบแล้วไม่มีใบอนุญาต
ศูนย์ดูแลคนออทิสติกที่หมู่บ้านที่พิมานริมน้ำอยู่ที่บางบัวทองซอยห้านะครับนนทบุรีนะฮะตำบลบางรักพัฒนาเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนญาติพี่น้องท่านไหนที่มีบุตรหลานเป็นออทิสติกหรือเด็กพิเศษและคุณเอาไปฝากเลี้ยงไว้ที่นี่นะฮะกรุณาไปดูบุตรหลานของท่านด่วนนะครับเราไม่ทราบเหมือนกันว่าบุตรหลานของท่านน่ะอาจจะถูกกระทำเหมือนกับทางลูกชายของแม่แหม่มหรือเปล่าเพราะมันน่ากลัวมากไม่มีใบอนุญาตด้วยนะฮะ